ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้บ่าวแอมเราทงได้มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมคุณยาย270อีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ เพื่อที่จะสอบถามตัวเลขเลขดีเลขเด็ดเลขเด็ดเลข3ตัว คุณยายได้เลข3ตัวอีกแล้วครับท่านผู้ชม คุณยายเราก็ นอนถ่ายอยู่ในบ้านเนาะครับเนาะ แต่งวดนี้เพิ่นก็ว่าฝันเห็นผู้ชายผู้ชายร่างใหญ่ ตัวดำคึกมึกว่าซั่น มาบอกเลขคือเก่าครับ มาบอกเลขคือเก่า ว่าสิเป็นตัวใดก็ถ้าไปเบิ่งกับคุณยายเนาะครับเนาะแต่คุณยายนี่ก็ถือมาหลายงวดแล้วล่ะครับผม คุณยายก็ถือมาหลายงวดแล้ว ก็มี FC ใจดีเนาะครับเนาะ ฝากเงินมาทำบุญกับคุณยาย เพราะว่าคุณยายสิตักบาตรบ้านบ้านใส่ปีใหม่นี่ สิทำบุญบ้านก็มี FC ใจบุญสุนทาน เอาเงินมามอบให้คุณยาย แต่เบาแอมก็สิบ่ได้บอกชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นก็สิ คือสิเข้าใจเนาะครับเนาะผิดกฎทางช่อง YouTube ครับ ไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับว่าคุณยายสิได้เลขตัวใดมาฝากท่านผู้ชมเบิ่งในงวดนี้ครับ คุณยาย นั่งถ่าอยู่ในบ้านเพิ่นพุ่นล่ะครับผม ไปเบิ่งกันครับท่านผู้ชม ครับผมท่านผู้ชม อันนี้เป็น FC ของคุณยาย270เนาะครับเนาะเพิ่นมีโชคมีลาภนำ กับคุณยาย270เพิ่นก็ มอบเงินมาให้คุณยายทำบุญเพิ่นว่าสิทำบุญตักบาตรบ้านใส่ปีใหม่เนาะครับเนาะ พี่ชายใจดีเนาะครับเนาะ ฝากเงินมาทำบุญกับคุณยายเด้อครับเด้อ บ่าวแอมขอโทษขออภัยเด้อคุณยายขออภัยในเด้อพ่อเทืองนะครับ
เอาเลย
ครับผมแต่กับบ่าวแอมบ่ได้บอกชื่อเด้อครับเด้อนี่ครับ
เออ
สาธุคุณยาย
ถึงสามตัวเด้อ
ครับผม ครับ
สร้างให้ไอ้แบบนี้
เป็น นี่ก็ได้ครับคุณยายเพิ่นก็ได้หลายอยู่แต่ก็บ่คันได้เต็มที่ปานใดงวดนี้เพิ่นก็ว่าสิใส่เต็มที่ครับคุณยาย
เออเต็มที่
นะครับ เดี๋ยวถ้าไปติดตามตัวเลขกับคุณยายเนาะครับเนาะฝันดีคือเก่าเนาะครับเนาะ
คือเก่า
ครับผมครับผมถ้าไปย้ำตัวเลขว่าสิเป็นตัวเลขตัวใดครับ รอสักครู่ครับ ครับคุณยายครับสวัสดีครับ
เป็นไข่ก็ยังมาบอกอยู่ผู้อยากมาบอกก็ได้ มาปลุกยายยายยายลุก ไข่ให้หนังเหรอ สิมาบอกเลขตัว
โอ้ครับครับครับ
นี่จะแมัน ผู้มาบอกเอาเลขมาสิมาบอกนะ บอกตัวไหนล่ะบาดนี้เพิ่น สามตัวเลยยายเพิ่นว่า
ครับโอ้สามตัวบ่ครับ
สามตัว
อันนี้เป็นคนจังไหน
เป็นคนสูงสูง ดำๆนั่นแหละ
คนใหญ่ๆดำๆ
คนที่เคยมาบอกถึงนั่นแหละ
อ๋อ
ครับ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 
นั่นแหละ
ครับ
ผู้ชาย
ผู้ชายสูงดำร่างใหญ่
ร่างใหญ่น่ะ
ครับโอ้
มาบอกเลยว่าซื้อแล้วยายไปซื้อลอตเตอรี่นำเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นไปหาก็บ่ทันได้แล้วเขาบ่ทันเอามาเนาะ
แม่คุณยาย
ครับ
735
735
735
โอ้735 735ครับ
บัดนี้หลังจากมื้อนั้นมาเพิ่น
เมื่อคืนนี่ฝันว่าเขาเอาบักยมถุงบักใหญ่มาวางไว้ให้กินแซ่บจนบาด บาดบ่พอข้าวเขาเอาลูกน้อยมาให้ ออกใหม่ๆ แดงๆ
โอ้
ครับ ห่อผ้าอ้อมมา ยายก็อุ้มเอา มันเข้าแล้วเด้
เลขเข้าแล้ว
คันฝันจังซี่
โอ้ ครับ
มันถือ
ฝันแนวนี้เข้าเด้อครับ
ฝันจังได้ของ ฝันจังได้อุ้มลูกน้อย คือกันกับงวดหนึ่งหั่นเนาะคุณยาย
คือกันที่ก็งวดว่ากัน ได้แล้ว
ครับ ครับ ครับ
ซื้อแล้วได้ยาย <laughs> ซื้อเสี่ยงเมื่อคืนนะ จังฝันเขาเอาบักยมมาให้ เอาลูกน้อยมาให้
โอ้ ครับ คุณยายครับ
ยายลองมึงซื้อ 100 คูณ 100 ลองมึง
ครับ
แต่ว่า
เลยเสี่ยง
คุณยายสิหาสลากกินแบ่งนี่หรอกครับท่านผู้ชม แต่ว่าเพียงแต่ว่าสลากกินแบ่งบ่ได้ออกมาเนาะ
ออกมา
ก็เลยกันตัวนี้ไว้ก่อน กันไว้เสี่ยงไว้ซะก่อนเนาะครับเนาะ
ใต้ดินไว้ก่อน
ใต้ดินไปก่อนครับ ครับ ครับ ลอตเตอรี่บ่ทันมา
ก็บ่เที่ยงก็บ่ได้สนับสนุนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ให้แค่เป็นแนวทาง เป็นของสลากกินแบ่งของรัฐบาลเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
แต่ว่าแต่ละคนเฮาก็บ่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคล คุณยายอยากเอาไปจังใดก็บ่ว่ากันเนาะครับท่านผู้ชม แต่แน่ๆ ป้าแมวต้องไปหาสลากกินแบ่งแน่นอน เพราะว่าเพิ่นบอกว่าให้ไปเอาอยู่ไสก็คุณยาย
เอาธนาคารกรุงไทยคือเก่า
ธนาคารกรุงไทยอีก
หม่องมันถืกกันตัวเนาะครับเนาะ <laughs> หม่องเราเคยได้แล้วครับ หน้าธนาคารครับ ลอตเตอรี่หม่องหั้นมีแต่เลขแม่นๆ เนาะครับ
เขาบ่ทันมา มาอยู่บ่มี
โอ้
มาแล้วบ่
มาอยู่บ่มี ไปหาบ่มี มาแล้ว
สลากกินแบ่งบ่ได้มีน่ะบ่
บ่
หรือ
บ่ มี เพิ่นไปหามันบ่มี เขามาแน่นอน
ไปหาตัวเลข
เอามาแล้ว แต่ว่าตัวนั้นบ่ได้มี
บ่ทันได้มี
735
735 บ่ทันได้มี
โอ้
มีเขาเอาไปแล้ว
ครับผม
นะครับ
ครับ
มันก็เป็นเลขชุดเก่านะคุณยายเนาะ ยังเป็นชุดเก่าอยู่ 735
เคยออกเด้
บ่
ยายเขียนตีมันไว้ เคยออก
แต่ว่าตามตรงบ่าวแอม
ครับ
ลองคิดดีๆ เด้อ เลขคุณยาย 735
ครับ 735
แม่น 3 กับ 8 นี่ตัวเดียวกัน
ครับ ครับ โอ้
มันจะเป็นตรงกับเลขไผ แต่ท่านผู้ชมคิดเอาเอง
แม่นแม่นแม่น เลขนาคน้อย
แต่ว่าของคุณยายก็คือคุณยายบอกแค่ 735 เด้อ ครับ ครับท่านผู้ชม บอกสู่ฟัง แต่พอเที่ยงก็แค่เว้าไปซื่อเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เว้าลอยๆ ไปซื่อๆ แต่แล้วแต่ไผสิได้ยิน
เลข 735
ก็บ่ได้ยินก็ได้ยินแต่แค่ 735 ของคุณยายนั่นล่ะ เพราะว่าคุณยายเพิ่นบอกจังซี่ มันก็มาแนวนี้ ในงวดที่ผ่านมาก็ 428 ก็ออก
ครับ
82 เห็นบ่
แต้มเดียวเนาะ
มันก็ มันบ่แต้มเดียวหรอกคุณยาย เออ แต้มเดียว สามตัวเนาะ แต้มเดียวของสามตัวก็เป็น
สามตัว คันเป็น
คันเป็น ห้านี่ 528 นี่ก็ถือเต็มๆ เนาะคุณยายเนาะ
เต็มๆ เลย
ฝันเห็นเด็กน้อยนำอยู่บ่ครับ
นำ ได้อุ้ม
อุ้มเด็กน้อยอีก
อุ้ม
โอ้ ครับ ครับ
คนใดเอามาให้เด็กน้อย
พันหลานเจ้าของ
โอ้
เอามาให้
โอ้ ครับ ครับ
เป็นหลาน
อยู่อำนาจ
อำนาจ
คลอดใหม่ๆ แดงๆ เอาหลาน เอาลูก เอา มันเอามายัดใส่ให้ <coughs> ห่อผ้าอ้อมขาวๆ <coughs> ก็เอามาอุ้มกอดเอากะเบิ่ง มันถืกคันจังซี่
โอ้
โอ้ คันคุณยายฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยนี่แน่นอนแม่นบ่คุณยาย
แน่นอน
เกินร้อยเนาะ
หนูถามใหม่เนี่ยค่ะคุณยาย งวดว่างหันที่ว่าคุณยายบอกถืกนี่ตัวใดนะคะ 824 แม่นบ่คะ
428
โอ้ 428 นะคะเนาะ แม่น วันนี้เพิ่นก็มาบอกใหม่เป็นสามตัวก็คือ
735
735 นะคะเนาะ
จ้ะ
มีเลขล่างบ่คะคุณยาย
บ่มี
บ่มีเนาะ มีแค่สามตัว
สามตัวแค่นี้
โอ้ นะคะ
ที่สองคิดว่าจะได้เลขล่างยังบ่ได้เนาะคุณยายเนาะ ยังให้สามตัวส่ำเก่าอยู่เนาะ
ส่ำเก่า
แต่ว่ามาเน้นย้ำก็คือคล้ายๆว่าเลขของคุณยายนี่เข้าแล้วล่ะ
เข้า
เพราะว่าได้สิ่งได้ของ มีคนเอาสิ่งเอาของมาให้
เอาของมาให้นั่น มันเข้า ได้อุ้มลูกน้อยนะ
โอ้ ครับ ครับ นี่แหล้วสำคัญตัวนี้เนาะครับ คุณยายเนาะ
สำคัญตัวอุ้มลูกน้อย
ครับ ครับ
เอาว่างวดก่อนคุณยายก็ฝันว่าได้อุ้มเด็ก
นี่ล่ะ พ่อเทือง แม่นอยู่ครับ
ฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อย คุณยายก็ว่าอยู่แล้ว คันฝันว่าได้อุ้มลูกน้อย
มันถืก
ถืก
ครับ ไปจัด
ก็ยังว่าบอกน้องสาว
ฮะ
ซื้อเอาหลายๆแน่ บอกแม่แน่
บอก โอ้
เอาคุณยาย เอาคุณยายเว้าให้ฟังแน่เนี่ย ได้ยินป้าแมวเว้าแล้ว
เพิ่นไปซื้อบ่หลายเนาะ
ฝันว่าพ่อมาหา
เพิ่นได้อยู่แต่บ่หลาย
พ่อก็แก่เข้ามาให้
โอ้
คันพ่อฝันเห็นพ่อบ่ได้ถืกหลายเด้
บ่ครับ
สิบอกให้
ฝันเกี่ยว
แก่เข้ามาเทลงนี่
ครับ
ใส่รถหยังมาคุณยาย
ใส่รถบ่มีทะเบียน
รถบ่มีทะเบียน
รถ
โอ้ อีหยัง เสียดายเด้ครับ
คันมาเทให้ใส่เฮือนนี่ ออก
เต็มเลย โอ้ เทใส่เฮือนหลังนี่บ่ครับ
ใส่นี่ล่ะ ตั้งนาน
โอ้ย ครับท่านผู้ชม จะแม่นได้ของหลายอีหลีเนาะ แน่นอนครับ
โอ้ย
งวดนี้สามตัวเนาะคุณยายเนาะ
เพิ่นว่า พ่อน่ะเพิ่นว่า คันฝันเห็นแล้วถืกเด้
บ่
ใกล้สิปีใหม่
ครับ ครับ
เพราะว่าสิเลี้ยงสิหยาดน้ำให้
ครับ ครับ ครับ
ว่าแล้วละมา เอาของมาให้กิน บ่อึดบ่อยากดอกลูก เพิ่นว่า
ครับ
นี่ล่ะคือหมายความว่าเลข
เลขตัวนี้
ตัวนี้
เพราะว่าทะเบียนก็บ่มีเนาะคุณยายเนาะก็เน้นย้ำ
บ่ ทะเบียนรถก็บ่มี
แม่น ก็เน้นย้ำเป็น 735 คือเก่าเนาะ
คือเก่า
ครับ ครับ
เพียงแต่คุณยายโชคดี คล้ายๆว่าพ่อเอาของมาให้
นั่นล่ะ
มีคนเอาของมาให้
มันได้
นั่น
ครับ
มั่นใจครับท่านผู้ชม
ฟัง
สั่งก๋วยเตี๋ยวมากินไว้ถ่าเลยคุณยายว่า
ครับ
โอ้ย อีหลีเนาะ คันเป็นจังซี่
ครับ
ขนาดไข้นะ
เออ
ขนาดเป็นไข้นะ นอนหลับไปก็ยังมาบอกนะ
อ๋อ ยังมาบอกอีก มาปลุกอีก
มาปลุกอีก
ครับ
ถ้าเบิ่งก็สิมาย้ำบอก
ปลุก
ตามที่มาย้ำเด้
ครับ
นี่ว่าตามตรงคุณยายนี่ก็ถือว่าคล้ายๆว่ามาย้ำมาแล้วเอาสิ่งเอาของมาให้ คล้ายๆว่าเลขตัวนี้เข้าแน่นอนนะครับท่านผู้ชมเนาะ
นั่นล่ะ
เพราะว่าได้สิ่งได้ของมีหนำซ้ำ เออ พ่อเทืองจำได้ งวดที่ 270 คุณยายเว้าสู่พ่อเทืองฟัง งวดนั้นพ่อก็เอาเข้ามาให้เนาะแต่ว่าใส่กระเซอมาเนาะคุณยายเนาะ
เอาเข้ามาให้
ใส่กระเซอ งวดนั้นเนาะ งวดนี้ใส่รถมาเลยครับ
ใส่รถมาเทลงเลย
เทใส่ในบ้านนี่ล่ะ
เทใส่ในนี่ล่ะ
ครับ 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 เข้าแล้ว สั่นเข้าแล้ว
มั่นใจเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับ มั่นใจแล้วครับ เอฟซีเพิ่นก็ถืกนำคุณยายหลาย ครับ
เพราะว่าคล้ายๆ ว่าตอกย้ำให้เอฟซีเพิ่นมีความมั่นใจขึ้นกว่าเก่า
ครับ ครับ นะ แม่น แม่น แม่นครับ
เพราะว่าได้สิ่งได้ของได้ข้าว อีกอย่างก็ยังปีนั้นก็
ยายก็ได้กินนำ
อ๋อ ได้กินนำ
กินแซ่บจนว่ากินส้มบักยม
ครับ
โอ้ กินส้มบักยม
เขาเอามาตั้งไว้นี่ให้ยาย
ครับ
ครับ ครับ ครับ
ยายก็กินตรงว่า กินนำแน่เพิ่นว่าน้องสาวกับเอื้อย
ครับ
ว่ามานั่งกินสามคนเอื้อยน้อง
โอ้ ได้กินทั้งสามคน
ทั้งสามคน
ว้าย แสดงว่าก็มีโชคร่วมกันว่าทุกคน
เอื้อยนะ เพิ่นก็ซื้อ
ก็คือสิเข้าแล้วล่ะเนาะ
เข้า
แม่น
คุณยายเนาะ
เข้า
ก็สำหรับตัวเลขก็คือ
735
735 นะคะ เป็นตัวเก่านะคะ เพิ่นมาย้ำเนาะ
นั่นน่ะ
คล้ายๆ ว่ามาย้ำแล้วก็มาย้ำอีก
ย้ำอีก
อย่าลืม อย่าลืมเลขตัวนี้นะคะ คันเป็นลอตเตอรี่
เป็ดน้อยวังหันสิเว้าให้ฟัง
เอ้า
เป็ดน้อยวังหันก็มาง่อยนี่เนาะ
ครับ
ก็เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เพิ่นเว้าอยู่นะ อัน 428 482 428 อยู่ซั่น มึงแน่
ครับ
ว่าคืนสองมาอีก มาอยู่คือเก่า เว้าคือเก่า เป็นหยังบ่ว่า 582 528 ว่าหยังสี่อัน สอง
บ่ คันแต่ว่าคันซื้อขึ้นแต้มหนึ่งก็ได้เด้คุณยาย
แม่นอยู่
เนาะ
แต่เลขล่างก็เข้าเต็มๆ เนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
มันก็เข้าเลขท้ายสองตัวน่ะนะ
ท้ายสองตัว
ครับ แม่นแม่นแม่น
28 482 มันก็ออก
โอ้
82
ก็ออก
เต็มๆนะ
ครับ
ท้าย
เลขท้ายลอตเตอรี่
หลานไผนั้นไปซื้อมันก็
โอ้ ได้เลขฮอดท้าย อุ้ย ดีใจนำคุณยายแฮงครับ
โอ้ย
เพราะว่าคุณยายเพิ่นมักจะมีโชค
ครับ
ช่วงจะปีใหม่ครับท่านผู้ชม แม่นอีหลี
เพราะว่าให้หลานไผนะ นุ่นมึงไปซื้อลอตเตอรี่ให้มันได้เด้อ 8228 มันก็ไปซื้อได้
ได้จักใบล่ะครับคุณยาย
มันได้สองใบ
โอ้ย ไข่ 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 ไข่
คุณยายให้ถาม
ได้ดินนำ
คุณยายให้ถามในงวดที่พ่อเอาเขามาให้มันออก 720 บ่แม่น
แม่นติ
แม่น 720
270
กับ 15
กับ 15
15 หรือ 51 นั่นล่ะ
ก็แม่นติ 15
เนาะคุณยายเนาะ
ก็แม่นติ นี่เริ่มอีกแล้ว
คันแม่นท้ายวีคนี้วันที่ 16 คุณยายอย่าลืมโทรบอกอีกเด้อค่ะ เดี๋ยวเอฟซีเพิ่นสิลืม
ครับผม
มันยังหลายมื้อเนาะ
แม่นค่ะ จะได้ย้ำเพิ่น เพิ่นสิได้
ท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งกะ
จังว่าซื้อเลข
จังสิสรุปตัวเลขของคุณยายใส่กระดาษให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ แต่คุณยายเพิ่นฝันดีแฮงเนาะครับเนาะ ครับผม ขอบคุณคุณยายหลายๆ เลยครับเด้อ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณยาย สวัสดีครับ
สำหรับเลขของคุณยาย 270 นะคะ
นี่เด้อครับท่านผู้ชม เลขคุณยาย 270 เด้อครับเด้อ เลขคุณยาย 270 เป็นตัวเก่าเด้อครับเด้อ 735 735 บ้านเลขที่ 68 เนาะครับเนาะ บ้านเลขที่ของคุณยายนี่ 68 เพิ่นว่าเพิ่นสิทำบุญเลี้ยงพระปีใหม่เนาะครับเนาะ ก็ลองเอาไปซื้อกลับหน้ากลับหลังเล่นลองเบิ่งเด้อครับเด้อ 735 บ้านเลขที่ 68 ก็กลับกันเล่นเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกะลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ ให้มีโชคมีลาภร่ำรวยเด้อครับเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ